สวัสดีจ้ายายจอยสวีเดนจ้า มื้อนี้ยายจอยสิพาไปเบิ่งโตอันนึงแม่จ้า คือคืออยู่บ้านเฮาเลยจ้ะ บ่คิดว่ามันสิพ้อเด้มื้อนี้เกิดบังเอิญไปพ้อยายจอยก็เลยเอามาให้มาอั่นให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำเด้อจ้าเนาะโตอีหยังนั่นไปเบิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อไปไปไปเฮาไปเบิ่ง ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวยายจอยสิให้เบิ่ง เบิ่งนำกันจ้า เดี๋ยวชมวิวไปก่อน ชมวิวไปก่อนได้จ้ะ มื้อนี้อากาศแจ่มใสมื้อนี้ดี เบิ่งวิว แจ่มใสอากาศแจ่มใสดีจ้า มื้อนี้มันก็เซาแดดแล้วล่ะ เซาแดดแล้ว เดี๋ยวยายจอยสิให้เบิ่งคักๆเด้อจ้ะเด้อ ว่าโตอีหยัง เดี๋ยวยายจอยสิให้เบิ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายจอยใส่ถุงมือก่อนยายจอยบ่กล้าจับ ใส่ถุงมือก่อน ถาข้าวเดียวจ้า นี่แม่จ้า นี่ คือบ้านเฮาเลยนี่ เดี๋ยวยายจอยสิพาเบิ่งเด้อ ยายจอยสิเฮ็ดให้เบิ่ง บอกลูกบอกหลานเด้อ ให้โชคให้หลานเด้อ อย่าสปิดบัง บอก อย่าปิดบังอย่าปิดบัง บอกซะอย่าอำไว้ ปล่อยออกมา อย่าอำไว้จ้าอย่าอำไว้ ปล่อยออกมา ปล่อยออกมาปล่อยออกมาอย่าอำไว้ เว้าออกมาตรงๆเลย อืม อืม แต่ยายจอยสิให้เบิ่ง ยายจอยบ่ฮู้ว่า เอฟ ซี เห็นตัวหยังแน่นี่ เอฟ ซี เห็นบ่จ้าเนี่ย เห็นตัวใด เห็นบ่จ้า เอฟ ซี เห็นบ่ เดี๋ยวยายจอยสิให้เบิ่งคักๆเด้อ บอกมาบอกมา อย่าปิดบัง อย่าปิดบัง ให้พูดความจริงให้บอกความจริง บอกมา มีอะไรบ้างบอกมา อืม เห็นบ่จ้า ยายจอยสิให้เบิ่งโดนๆเด้อ เบิ่งโดนๆ เบิ่งข้างๆนำจ้า อืม เห็นบ่จ้าเพิ่นยืดให้เห็นเห็นบ่จ้านั่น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  ยืดให้เห็นเลย เห็นบ่จ้า อืม ยืดข้างให้เห็นเลย เบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เบิ่งเอาเบิ่งเอา ยืดข้างให้เห็นเลยจ้า อืม พุ่นพุ่นเอาเบิ่ง อืม สิให้เบิ่ง ข้างคอเพิ่นมีบ่ เดี๋ยวจะสิให้เบิ่งอีกด้านหนึ่งเด้อจ้ะเด้อใส่เบิ่งอีกด้านหนึ่งเด้อจ้ะ ที่จับให้เบิ่งอีกด้านหนึ่ง อืม อืม จ้ะ ให้เบิ่งอีกด้านหนึ่งเบิ่งเอา เอฟ ซี เห็นตัวใดเห็นบ่จ้า เห็นบ่ อืม เห็นไหมจ้ะ บอกมาบอกมา อย่าอยู่โดนอย่าอยู่โดนบอกมา หืม ออก บอกออกคักๆออกบ่ออก หืม อืม อืมนี่จ้ะเบิ่งคักๆ จะอึบไว้ในใจแม่ บอกมาโลด ตัวใดก็ว่ามา อืมอืม อืม หันหัวหันหางเอา อืม พุ่นเพิ่นยืดให้เบิ่งจ้า เบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยตัวใด เบิ่งเอาจ้าเบิ่งเอา ผู้ใดเห็นตัวใด โปรดพิจารณาญาณในการรับชมนะคะขอให้พิจารณญาณในการรับชม จ้า ยายจ่อยก็เอามาให้เบิ่งจ้า เบิ่งคักๆเด้อ โอกาสนี้ก็มีเที่ยเดียวนี่แหละยายจ่อยเห็น ขี่ขั้นคากนี่แหล้วพญา พระแม่ อุทัยเทวีนี่นี่พระแม่อุทัยเทวีนี่ อืม อันนี้มันก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะ อืม แล้วแต่โชคใครโชคมันดูชัดๆจ้า อืม อืม เห็นไหมคะท่านผู้ชม ออกออกแต่มันไม่ออกแต่ออกออกออกแต่ไม่ออกเสียง ทำไมถึงไม่ออกเสียง หืม หืม โอ้ยหัวแตกซะเนาะ เอฟ ซี <laughs> ยายจอยว่าสิลูกอีก ลูกอีกอืมอืม อืมอืม ลูกเบิ้งหาเทียเป็นให้เห็นคักคัก โอ้ยน่าอีมากเลย แม่ให้คักๆเด้อ โปรดภัยลูกหลานเด้อแม่เอ้ยอืม อืม เห็นป่ะจ้าเห็นป่ะ อืม เห็นไหมจ้า เบิ่งเพิ่นสิแย่งคางให้เบิ่งแล้วเด้อ เบิ่งดีๆจ้าเพิ่นแย่งคางให้เบิ่งเพิ่นยืดให้เบิ่งแล้ว อืมคุณ เพิ่นยืดให้เบิ่งแล้วเพิ่นยืดให้เบิ่งเบิ่งคักๆเบิ่งเอาค่ะ อืมเพิ่นยืดให้เบิ่งแล้วยืดข้างให้เบิ่งจ้า อืม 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 เพิ่นยืดข้างให้เบิ่งได้จ้าเด้ออืม อืม นะคะ เบิ่งให้ทั่วๆเด้อ เบิ่งให้ทั่วๆเด้อจ้าเด้ออืม อืม ออกบ่ออกออกบ่ออกออกออกเด้อออกเด้อออกเด้อ อืม อืม จะกอดไว้เห็นไหมโปรดภัยให้ลูก โปรดภัยให้ลูกให้หลาน อืม โอเคเนาะจ้าเนาะโปรดพิจารณาญาณในการรับชมค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจอยเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าหวัดดีจ้า